ไม่ดูนะ เขย่าเขย่าเขย่า เบิ้ลไม่ดูเนาะ เบิ้ลหนูไม่ดูนะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกเนี่ยพี่กันจะแนะนำร้านประจำที่พี่กันเติม ชื่อร้านปลาป่องรับเติมเกมราคาถูก ก็คือร้านนี้นะทุกคนผู้ติดตาม ห้าพัน กว่า ร้านนี้เขารับเติมทุกเกมนะทุกคนแม้ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยพี่กันเติมที่ร้านนี้ร้านเดียวนะทุกคนเพราะว่าพี่กันถูกใจในการที่เขาตอบไวมากๆถ้าคนทุกคนไหนที่จะทักไปเติมเนี่ยอย่าลืมบอกเขาว่ามาจากพี่กันนะเพราะว่าทุกคนจะได้ส่วนลดครั้งแรกที่ไปเติม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเล่นค่ะ
พี่อยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียว
อ๋อ
นั่งทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
นั่งเล่นครับ ทำไมไม่เห็นหน้าพี่คืนเหรอ
เป็นคนขี้อาย
อ๋ออ้าวทำไม
ก็อาย <laughs> ไม่เดี๋ยวพวก
พี่อายุเท่าไหร่
กลัวพวกเธอบูลลี่อ่ะ
พวกผมไม่ทำแบบนั้นครับ
จริงหรือเปล่า
อืมจริงครับจริงครับ
ชอบผู้หญิงแต่งตัวแนวนี้ปะ
ชอบครับ ชอบอยู่ครับ
จริงหรือเปล่า อันนี้มีแฟนกันยัง
ยังครับไม่มีครับ
อยากได้เราเป็นแฟนปะ
เอาขอดูหน้าผม
เห็นไหมคนเราอ่ะชอบคนที่หน้าตา
พี่อายุเท่าไหร่ ไม่ผมอยากดูหน้าพี่เฉย
ถ้าเราเปิดแล้วเธอจะมาเป็นแฟนเราไหมล่ะ
ๆได้หมด
งั้นจุ๊บเราก่อน
อะไรก็บอกกันดู
ขอบคุณนะ
เฮ้ยคนดังนี่
สวัสดีครับพี่วันนี้มาเล่าประสบการณ์เรื่องหลอนอะไรครับ
เอ่ออยากมีแฟนค่ะ
อยากมีแฟนนะครับเอาแบบรุ่นไหนดีครับอายุเท่าไหร่ดีครับ
อยากได้รุ่นประมาณสิบเก้ายี่สิบค่ะ
นี่ครับ แนะนำเลยครับ
อ่าอยากมีแฟนผู้ชายแบบว่าเป็นคนขี้เล่นเป็นคนใส่หมวกกันน็อกแกล้งคนอะไรอย่างนี้
ผมพรีเซนเตอร์ เดอะเกิร์ดเลยเดลิโลยครับ
เอ่อพี่พิธีกรมีแฟนหรือยังคะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ่าแล้วพี่ไม่หาเหรอคะ
ยังไม่รู้ครับว่าจะลง ดี เอ็ม ไอ จี อยู่ครับ
ถ้าพี่ไม่รู้จะคบกับใครอ่ะจะคบกับหนูปะ
ไหนเอาหน้ามาดูกันได้ไหม
ทำไมอ่ะพี่พี่ชอบคนที่หน้าตาเหรอ
ไม่ไม่ได้ชอบที่หน้าตาคนมันคุยกันก็ต้องเห็นหน้าตากันก่อน
อ๋อมันต้องรู้จักกันก่อนใช่ไหม
ใช่
อืม ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่แต่ของที่พี่สั่งไว้วันก่อนนะหนูส่งไปแล้วหนูวางไว้หน้าบ้านอะ แล้วป้ามนเขาได้เห็นยัง
พูดกับใครเนี่ยครับ
อ่าหนูวางวางแล้วนะ
บ้าแล้ว
แบบรีบรีบรีบ
ไม่ดูนะ เขย่าเขย่าเขย่า ไม่ดูเนาะ ไม่ดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่เอ่ย
นั่งเล่นครับที่รัก
นะเดี๋ยวเปิดนามีหนวดอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วฟังเสียงใหม่ดิ
ใช่ครับ
อืมใช่ครับเอ๊ะ คนดังหรือเปล่าเอ๊ะอะไรมีหนวดอะไรนั่นน่ะ
อ๋อใช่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 หนูหนูเองหนูเอง
นั่นนะผมรู้ผมติดตามคลิปพี่อยู่อะไร พี่พี่ดูดูพระเป็นไหมครับพี่ ดูพระ
ไม่เป็น
นะผมว่าแล้วผมติดตามพี่อยู่
พระอนาคตของเราทั้งสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ แล้วผู้ช่วยทำอะไรยืด
ทำอะไรอยู่อ่ะ
นั่งเล่นค่ะ
อยู่กับใครครับเนี่ย
คนเดียว
ไปเรื่อย
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ตราด
ตราดอุ้ยแล้วอยู่จันทบุรี
ถามจริงติดกันเลยนะเนี่ยพรุ่งนี้จะไปดูหนังพอดีเลยที่จันทร์อะ
ทำอะไร
เราเราไปด้วยเราไปด้วยได้ไหม
ไปปะล่ะ
เราอยากเห็นหน้าเธออะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูหนังด้วยกันแล้วค่อยดูก็ได้ข้างนอกอะ
เปล่า
เออเราขอเช็คของก่อนถ้าถูกใจเดี๋ยวเราเปิดห้องเลย
เช็คของก่อนเลยไง
ใช่เช็คของก่อน ขอดูหน้าหน่อย
เอาก็กลัวไงแต่ถ้าเช็คของไม่ผ่านแล้วแสดงว่าเราก็คงไม่ได้ไปห้องอะดิ
ไม่ได้เห็นหน้าก่อนเจอกันก็ดีไง
อืมเออเออเข้าใจเข้าใจโอเคได้ได้ได้
แม่แม่แม่
โอ๊ตมีโอ๊ต
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
อ่ะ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 
อะไรของมึง
เอาอีก
แบบรีบรีบรีบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิกกี้ค่ะ
มิกกี้ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเล่นกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีหนวดยาว
อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ๆนั่งสูบบุหรี่ยิ้มหวานๆทรงเด็กช่างทรงผมอะ
เอ้ยเดี๋ยวผมเก็บผมก่อนทั้งนั้น
อืมเอาไม่อยากเป็นเด็กช่างเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมเด็กเรียน
อ๋อถ้าไม่ใช่เป็นเด็กช่างแล้วเป็นเด็กอะไรเหรอ
เด็กเด็กเรียนครับ เด็กมปลาย
อ๋อนึกว่าเป็นเด็กพี่
อุ้ยใช่อ่ะ
ติ๊งหนิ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 ง
นี่นี่พี่ให้ผมดูอะไรเนี่ย
แล้วทำอะไรเนี่ย
โอ้เมื่อเมื่อกี้ผมก็เจอเจอกระเทยเปิดหนมให้ดูแหละ ภาพติดตามันไม่อยากดูแล้ว
ไม่ใช่ไม่กล้าเปิดหน้าก็เลยเอากล้องลงต่ำเป็นคนแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะแบบไม่กล้าเปิดหน้าไงก็เลยแบบ มันเขินไม่ใช่ไม่กล้าเปิดหน้า
จริงๆผมก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะแต่ว่าเวลาผมทำอะไรปันๆผมก็ ก็เนี่ยผมเพิ่งโดดมาเมื่อกี้
หล่อขนาดนี้เนี่ยเนาะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
หล่อตรงไหนครับพี่
ก็แบบหนวดแบบกระแรงดีเลยบางๆแบบ
ไม่เหมือนเราอะแบบหนวดเข้ม
โอ้ย เย็ดเคหนวดเข้มเกิน เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สดูนี่ ดู คนที่นี่นี่ดูเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ผมมาละพี่คิวไม่มีเนี่ย
สวัสดีอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครับ
อันนี้กำลังร้องเพลงอะไรอยู่ครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หมอดูคิง
แบบรีบๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยสวยจังเลยครับผม
ขอบคุณนะ
ขาวจั๊วเลยอ่ะ
ขาวจริงเหรอ
ใช่ขาวจั๊วเลยอ่ะ
เธอก็ขาวเหมือนกัน
ใช่เปล่า
ใช่
พูดเล่นไป นายผมเห็นหน้าได้ไหมครับ
ถ้าเราเปิดหน้าแล้วเธอจะรักเราไหมล่ะ
ก็รับรับได้หมดอ่ะผมผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ
อืม เราไม่ค่อยชอบเปิดหน้าเพราะว่าเนี่ยเราก็มีหนวดแบบเธอเหมือนกัน
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับงงงอะไรงงอะไร
อ๋อคนดังวะเนี่ย ใช่ไหมอ๋อพี่เบียร์พี่ Beer Pong เฮ้ยตัวจริงด้วย แล้วพี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เป็นไงตัว
ไม่นอนเหรอ
ตัวจริงพี่น่ารักปะ
อ่า
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพครับ
อะไรคะ
อีกรอบดิ
อะไรเหรอคะ
พูดพูดอีกรอบดิ
สวัสดีครับ
พี่คะ ไม่นอนเหรอ
หูฟังกูเสียแน่เลยเฮีย
อืมพี่หูฟังอาจจะดีอยู่ พี่อาจจะฟังเพี้ยนไปหรือเปล่า
เหรอ
ใช่
หรือว่าตอนแรก
พี่อาจจะหูไม่ดีพี่พี่ลองไปหาหมอ ดูเผื่อหูพี่
ไม่หูพี่ไม่น่าเป็นอะไรแต่ว่า หูฟัง
ต้องไปหาหมอ
หูฟังน่าจะ
ไปหาหมออื่น
ขี้หูตัน
อ๋อ ใช่ น่าจะใช่ ใช่ ถูกแล้ว
ใช่ใช่ไหมคนสวย
ใช่
อืมใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
กูไม่น่าหูฟังกูละ
แบบรีบๆ
สวัสดีค่ะ
นั่นเลยครับไม่พี่ทำอะไรเนี่ย
นั่งเล่นค่ะพี่
โอ้ยพี่ยืนนะเนี่ย
อยู่ที่ไหนนั่งอยู่เนี่ย
เออ
ใช่
พี่เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายครับ
ผมว่าแล้วมึงเงี้ยเป็นมึงเงี้ย
สวัสดีค่ะ
เล่นสนุกมากพี่
อะไรนะคะ
เล่นเว็บไหนอ่ะ
แอปเนี้ยไม่เคยเล่นอ่ะเพิ่งโหลดมา
สนุกปะเนี่ย
ก็ ลุ้นดีอ่ะ <laughs> พี่เล่นมานานยัง
เอานี่โหลดมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่เรียนอยู่มสี่มห้าแล้วเพิ่งมากลับมาเล่นเนี่ย
ไม่พี่เหรอแอปนี้คือเขาเล่นกันยังไงอ่ะ
ก็ยังไงเลื่อนจากอย่างนี้แหละเลื่อนคุยกันอย่างนี้แหละ
ก็แบบ ก็คือคือแบบเข้ามาแล้วปัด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 อย่างเดียวอะนะ
ไม่ก็คุยกันได้
ไม่เห็นมีใครคุยกับหนูเลย
ทำไมจะไม่มีใครคุยด้วยอ่ะ
ก็ไม่มีก็มีแต่คนปัดหนู
ฮะ
ไหนอะใครคุยกับหนูอะ
ก็คุยกันยังไง
จริงปะ
เอ้าลงทำไม
<laughs> เขินนะ เขิน
เฮ้ย
สวัสดีค่ะพ่อ
ทำอะไรลุงสวยจัง ทำอะไรอยู่
นั่งเล่นอยู่ค่ะ
โอ้ใส่เสื้อสวยจัง
อ่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
นั่งเนี่ยนั่งเก้าอี้เหรอนะ
อ่าใช่ค่ะพ่อนั่งอยู่ที่เก้าอี้ค่ะ
โอ้สวยมากเลย
อ่าคุณพ่อชอบไหมคะ
ชอบสิ
อืมนอกจากเสื้อมีเสื้อที่สวยแล้วเนี่ย หนูมีกล้ามที่โตด้วยนะคะพ่อ
ทำไมแขนผอมจัง
หนูกินข้าวน้อยค่ะพ่อ
ใส่กระโปรงหรือเปล่านะ
เอ่อ ใช่ค่ะพ่อ
เออนึกเมื่อกี้นึกว่ากางเกง
อ๋อกระโปรงค่ะพ่อ
อยู่กับใครนะ
อยู่คนเดียวค่ะ
เนี่ยแฟนไปไหนอ่ะ
พ่อ อ่า แฟนแฟนหนูไปทำงานอ่ะ
อ๋อแต่ไปทำงานเหรอ
ใช่ค่ะพ่อ
แบบรีบรีบรีบ
<laughs>